ถ้าคุณกำลังใช้ยา 3 กลุ่มนี้นะคะ ห้ามดื่มกาแฟเด็ดขาดเลย อันตรายมากๆ อันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวนะคะ มียาอะไรบ้างนะ ตามพี่การไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รวยจะได้ไม่ป่วยนะ วันนี้เนี่ยพี่การมีข้อห้ามเด็ดขาดนะคะสำหรับใครที่ทานยา 3 กลุ่มนี้อยู่นะ ห้ามไม่ให้พวกเราเนี่ยดื่มกาแฟหรือว่าดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ยาที่เราทานอยู่เนี่ยลดการออกฤทธิ์ลงนะคะ หรือว่าทำให้ประสิทธิภาพของยาเนี่ยมันลดต่ำลงมากๆ จนไม่สามารถที่จะควบคุมโรคได้นะคะ และอันตรายอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะทำให้ผลข้างเคียงของยาที่เราทานเนี่ยมันรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะมียาอะไรบ้างและมันส่งผลกับร่างกายของเราอย่างไรนะคะ ตามพี่การไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับยากลุ่มที่1นะคะก็คือยาซูโดอีพริดีนนะคะ อันนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะคุ้นชื่อนะคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะจ่ายให้เราเมื่อเรามีอาการเป็นหวัดคัดจมูก หรือว่าภูมิแพ้กำเริบนะคะ ซึ่งเจ้ายาตัวนี้เนี่ยกลไกการออกฤทธิ์ของเขาก็คือเขาจะลดบวมในส่วนของโพรงจมูกนะคะ เนื้อเยื่อบริเวณจมูกนะลดอาการบวมลดอาการคัดจมูกได้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยใช้ยากลุ่มนี้อยู่ ผลข้างเคียงของเขาก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีอาการใจสั่นมีอาการแน่นหน้าอกนะคะ ยิ่งถ้าหากว่าใครทานยากลุ่มนี้ และทานเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเข้มข้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟโกโก้หรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะทำให้ผลข้างเคียงของยาเนี่ยมันรุนแรงมากยิ่งขึ้น อาการแน่นหน้าอกรุนแรงมากยิ่งขึ้น อาการใจสั่นรุนแรงมากยิ่งขึ้น จนอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยถึงขั้นหมดสติวูบหรือว่าเสียชีวิตได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นยาแก้แพ้ในกลุ่มอื่นๆ ที่ไม่มีส่วนผสมของซูโดอีพริดีนเนี่ยอันนี้ก็คือสามารถที่จะใช้ได้ตามปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น CPM หรือคลอเฟนิรามีน ซิทริซีน ลอราทาดีนนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ได้นะคะ ยกเว้นยาแก้แพ้บางกลุ่มนะคะ ซึ่งเป็นการเอายาแก้แพ้มารวมกับยาซูโดอีพริดีน อันนี้ก็ให้พวกเราเนี่ยใช้ด้วยความระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเน้นย้ำถ้าหากว่าใครที่ใช้ยาลดอาการคัดจมูกนะคะ ในกลุ่มซูโดอีพริดีนนะคะ อันนี้เนี่ยห้ามดื่มกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเด็ดขาดเลย เพราะว่ามันอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวนะคะทุกคน และมาถึงยากลุ่มที่2นะคะ ก็คือยารักษาโรคซึมเศร้านั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะมิทริปทาลีน นอทริปทาลีน ฟลูออกซิตินนะคะ ซึ่งยาในกลุ่มนี้เนี่ยใช้รักษาอาการซึมเศร้านะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราทานยากลุ่มนี้และเราดื่มกาแฟนะคะ หรือว่าดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเข้มข้นต่างๆนะคะ อันนี้จะทำให้ระดับของยาต้านการซึมเศร้าในเลือดเนี่ยมันลดต่ำลงนะคะ ผลลัพธ์จากการใช้ยาเนี่ยมันน้อยลงจนทำให้การควบคุมภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันแย่ลงนะคะ จนอาจจะทำให้อาการซึมเศร้าของหลายๆคนเนี่ยมันรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายได้นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยอันตรายมากจริงๆ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยกำลังทานยารักษาโรคซึมเศร้าอยู่ พี่การแนะนำว่าให้งดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟ เครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าโกโก้ต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลดีกับการรักษาระดับยาในเลือดนะทำให้การควบคุมโรคซึมเศร้าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะฝากกันเอาไว้นะคะทุกคนทานยารักษาโรคซึมเศร้าอยู่ห้ามดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเด็ดขาดนะคะและมาถึงยากลุ่มที่3นะคะก็คือยาที่ใช้รักษาโรคไบโพล่านั่นเองนะคะหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักโรคไบโพล่านะโรคไบโพล่าคือโรคบุคลิก2ขั้วนะคะก็คือบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบว่าร่าเริงมากๆทำโน่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาร่าเริงมากๆอยู่ตลอดเวลาในขณะที่บางช่วงเวลาเนี่ยก็จะเหมือนคนที่มีปัญหาในเรื่องของโรคซึมเศร้าไม่อยากทำอะไรเลยรู้สึกท้อแท้รู้สึกซึมเศร้านะคะซึ่งในคนที่เป็นไบโพล่าเนี่ยจะมีลักษณะอาการ2อย่างนี้ที่สลับกันไปมานะคะและยาที่ใช้รักษาโรคไบโพล่านะคะอย่างเช่นลิเธียมนะคะซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยใช้ยาในกลุ่มนี้นะคะควบคู่ไปกับการดื่มคาเฟอีนนะคะก็จะทำให้ระดับยาในเลือดเนี่ยลดต่ำลงนะคะทำให้การควบคุมภาวะไบโพล่าเนี่ยทำได้แย่ลงเช่นเดียวกันนะคะทานยาไปนะแทนที่อาการจะดีขึ้นนะอาการไบโพล่าจะยิ่งแย่ลงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ทานยากลุ่มนี้อยู่นะคะพี่การเน้นย้ำเลยควรที่จะเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทุกชนิดนะคะชากาแฟโกโก้เครื่องดื่มชูกำลังนะควรเลี่ยงไปก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยนะเพราะว่าถ้าหากว่าเราควบคุมโรคไบโพล่าไม่ได้เนี่ยอันตรายถึงชีวิตเลยเช่นเดียวกันนะคะก็ครบไปแล้วนะคะกับ3กลุ่มยานะที่ถ้าหากว่าเรากำลัง take ยาเหล่านี้อยู่นะห้ามดื่มกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มคาเฟอีนเด็ดขาดเลยนะคะเดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะว่ามันมียาอะไรบ้างนะคะ 1. ยาลดอาการคัดจมูกนะคะหรือว่าซูโดอีพรีดีนนะคะ 2. ยารักษาอาการซึมเศร้านะคะแล้วก็3ก็คือยารักษาโรคไบโพล่านะคะ3กลุ่มยานี้นะคะถ้าหากว่าเรากำลังใช้อยู่นะเน้นย้ำห้ามดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเด็ดขาดเลยอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวนะคะทุกคนฝากเอาไว้นะคะก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ